AIS 3BB FIBRE3 จะมาทำให้เน็ตบ้านของพวกเราเป็นได้มากกว่าเดิม
บ้านเนี้ยเน็ตแรงเท่ากับทุกห้อง จะอยู่มุมไหนก็ไม่มีอับสัญญาณ
ส่วนบ้านเนี้ยเน็ตอัจฉริยะ รู้ว่าเกมเมอร์อย่างเราต้องการอะไร ไม่มี lag ให้ช็อต feel
บ้านผมอะอย่างชิล on คอมเก่าคอมใหม่ หรือจะ move ไปไหน ขนาดทีวีก็ยังทำงานได้
ส่วนร้านเนี้ยเน็ตแรงเวอร์
ทำร้านเรายอดขายพุ่งกระฉูด
และต่อจากนี้พวกเราจะทำอะไรได้มากกว่าเดิม